สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 11 ประจำวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่หนองบัวพิชยะเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 3-1 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากจิรพันธ์ผาสุขขันธ์นะฮะ ส่วนอีก 2 ลูกมาจากแฮมิลตันโซเลสครับเหมา 2 ประตูไปเลย แล้วก็ทีมเยือนได้ 1 ประตูจากสหรัฐกัญญาโรจน์ เชียงรายยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดยับครับ 0-4 ทีมเยือนได้ 4 ประตูจากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับยิง 2 ประตูที่เหลือมาจากวันเดอร์ลุยส์แล้วก็ทริสตองโดฮะโดยที่เจ้าบ้านในครึ่งหลังเนี่ยเหลือ 10 คนจากธนศักดิ์ศรีใสครับโดยใบแดงไล่ออกไป BG วันนี้เปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไป 1-0 จากการทำประตูของอันเดรสตูนเยสครับเด็กเก่าของบุรีรัมย์นั่นเอง และก็ขอนแก่นเสมอกับโปลิศเทโรไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเจนภพโพขีแต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากจักริดพลพล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังเป็นบุรีรัมย์ที่มี 25 คะแนนเหมือนเดิม อันดับ 2 แบงคอกมี 23 อันดับ 3 BG มี 22 อันดับ 4 เชียงรายมี 17 อันดับ 5 ถึงอันดับที่ 7 ครับมีชลบุรีการท่าเรือและก็เมืองทองมีทีมละ 15 อันดับ 8 กับ 9 เป็นหนองบัวและก็นครราชสีมามีทีมละ 14 อันดับ 10 แล้วก็ 11 อย่างโปลิศเทโรแล้วก็สมุทรปราการมีทีมละ 13 อันดับ 12 ขอนแก่นมี 11 อันดับ 13 แล้วก็ 14 อย่างราชบุรีแล้วก็ประจวบมีทีมละ 9 อันดับ 15 หนองบัวสุพรรณมี 7 และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดมี 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นแฮมิลตันโซเลสของหนองบัวที่ยิงไป 9 ประตู และเดี๋ยวโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกาก็จะมีราชบุรีเปิดบ้านเจอประจวบ นครราชสีมาพบกับการท่าเรือ เมืองทองเปิดบ้านเจอสุพรรณแล้วก็ชลบุรีจะเจอกับทางสมุทรปราการซิตี้